ยินดีสนั่นเอเชีย อดีตสามีแห่งชาติซุ่มวิวาห์เงียบ มีภรรยาแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นปี 2022 นักแสดงและนักร้องชาวเกาหลีใต้อย่าง คิมฮยอนจุง ได้ประกาศข่าวเซอร์ไพรส์แฟนๆ ว่าจะแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการ แต่เพราะสถานการณ์โควิด-19 จะไม่มีการจัดพิธีแต่งงาน โดยรักครั้งนี้พัฒนาความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนกัน แฟนสาวของเขายืนเคียงข้างและให้กำลังใจเขาอย่างเงียบๆ ตลอดระยะเวลาที่เจอมรสุมชีวิต ล่าสุดคิมฮยอนจุงได้ปรากฏตัวในวิดีโอเปิดตัวของช่อง YouTube ของเพื่อนเขา และให้สัมภาษณ์เชิงลึกเกี่ยวกับชีวิตของเขา คิมฮยอนจุงเปิดเผยว่าเขาแต่งงานแล้วและได้จดทะเบียนสมรสแล้ว และเขาได้แต่งงานกับรักครั้งแรกที่เขาพบตอนเกรด 7 ที่ร้านอาหารซุปซุนแด ก่อนหน้านี้เขาเคยพูดถึงความสัมพันธ์ในปี 2011 ทาง SBS Night After Night เกี่ยวกับการต้องเลิกรากับเธอหลังจากที่เขาเดบิวต์เนื่องจากตารางงานที่วุ่นวายของเขา เขายังเปิดเผยว่าเขาได้แสดงสิ่งนี้ในมิวสิกวิดีโอของเขาสำหรับเพลง The Smile in Wine เขายังพูดถึงปัญหาของเขากับแฟนเก่าและสาเหตุที่เขาไม่มีความเคลื่อนไหวในเกาหลีใต้ และกล่าวว่าแม้เขาจะถูกกระทำผิด เขาก็ทำผิดด้วย และเขารู้สึกไม่สบายใจที่จะออกรายการทีวีและเล่นตลก ในขณะที่เขารู้สึกถึงสาธารณชนเกาหลี และรับรู้ว่าเขาเป็นประเด็น ในตอนนี้คิมฮยอนจุงเป็นศิลปินที่มีวงดนตรีเป็นของตัวเองแล้ว ซึ่งเขาก็กำลังมองหาโอกาสที่จะแสดงคอนเสิร์ตกับวงดนตรีของตัวเอง และล่าสุดคิมฮยอนจุงก็เพิ่งจะทำเพลงที่มีชื่อว่า Same Old Story ร่วมกับฮอยองแซง เพื่อนร่วมวง SS501 เพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนคลับทุกๆคนด้วยสำหรับคลิปข่าวนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ